นิทานอีสปเรื่องกากับเหยือกน้ำในวันที่อากาศร้อนจัดกาตัวหนึ่งบินอยู่บนท้องฟ้าด้วยความกระหายน้ำมันพยายามมองหาน้ำโดยทั่วบินไปบินมาจนในที่สุดมันก็ได้พบเหยือกน้ำใบหนึ่งที่วางอยู่ใต้พุ่มไม้กาดีใจมากรีบบินเข้าไปดูทันทีแต่มันก็ต้องผิดหวังเพราะแม้ในเหยือกจะมีน้ำอยู่จริงแต่ระดับน้ำกลับต่ำเกินกว่าที่จะงอยปากจะก้มลงไปถึงกาพยายามเอียงเหยือกน้ำพยายามใช้ปีกประคองคอเหยือกน้ำให้ล้มลงแต่ก็ไม่เป็นผลจนเกือบที่จะถอดใจแต่แล้วมันก็เหลือบไปเห็นกรวดก้อนเล็กๆที่มีอยู่มากมายใกล้ๆกับมันกาเริ่มใช้จะงอยปากของมันค่อยๆคีบกรวดทีละก้อนหย่อนลงไปที่เหยือกน้ำทีละก้อนทีละก้อนน้ำในเหยือกค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นจนในที่สุดน้ำก็สูงขึ้นมาถึงปากเหยือกและในที่สุดเจ้ากาก็ได้ดื่มน้ำสมใจข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ปัญหาหลายอย่างอาจแก้ไม่ได้ด้วยกำลังแต่ก็แก้ไขได้ด้วยสติความพยายามไหวพริบและความอดทนอาจพาเราไปถึงเป้าหมายได้ดีกว่าการใช้พละกำลังที่ไร้ทิศทาง